เออ ซุปเปอร์ฮอต สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย้ายเบี้ยพริกลงถุงดำ อันนี้คือพริกขาว มีอย่างเลย แต่กระจาดเดียวมีตั้งหลายอย่าง นี่ พริกนี้ลูกค้าอยากได้ ต้นอวบดีแท้ ใส่ในทรายต้นอวบดี
ใส่มันก็นั่น
นะ
ไม่แห้งเร็ว
ต้นแข็งแรงดีเนาะ กะหล่ำปีก็มี <laughs> กะหล่ำปี มาเซาตาคนนั้นแล้วมาถามกะหล่ำปีก็เลยว่ามันหมดตาหนูบ่ได้กล้าหั่นน่ะ ก็เลยคิดพ้อว่า เอ้า แท้เจ้าของเอาไปลงเมื่อวาน
ต้องเดี๋ยวจะมา
<laughs> เอาลงแล้วพอดีเมื่อวานนี่ อันที่เป็นปุ่มอยู่หั่นน่ะ เขามาถามมาเซา กะหล่ำปีหน้าร้อนมันก็จะห่อยาก เอ้ย แต่ว่าถ้าเฮาเพาะใส่ทรายมันก็เอาขึ้นมาง่ายเนาะ เอาขึ้นง่ายดีนี่ รากมันได้ยาวเลยค่ะทุกคน ขาว บ่ต้องเอาไปเข้าร่มซะก่อนบ่ บ่ ต้นใหญ่ เขียวปีก็งามนะต้นนี้ โอ้ ดูนี่สลัดนี่ งามมากเลยนี่ สลัดนี่ ตังฉ่ายก็มีนะ ตังฉ่ายมาลงด้วยอยู่
หอมเปรย์ก็มี
เออ ผักชีฝรั่ง หอมเปรย์ มีทุกอย่างในแต่กระจาดยายพิษเนี่ย มีสี่อย่างห้าอย่าง เขียวปี ขึ้นฉ่าย ผักชีฝรั่ง กะหล่ำปี แล้วก็พริก <laughs> ทีเดียวคุ้มเลย ถุงละ 10 บาทค่ะทุกคน เห็นไหมนี่ สร้างรายได้ สร้างรายได้ไม่รู้จบ <laughs> ทำง่ายๆ เห็นไหม โอ้ ได้ตั้งหลายเนาะ ตั้งหลายต้นนะยายพิษ จะได้ทำถุงอีกตัวนี้ ใส่ถุงอีก เดี๋ยวมันก็โต เดี๋ยวนี้ นี่สองถุงนี่ไม่ บ่มีทรายเด้ สองถุง จะเอาทรายมาใส่ก่อน เดี๋ยว
แบกดีคนใส่กันนั่นเองมันสิดี
เอาดินใส่อีกกัน เพราะทรายมันจะร่วนดิ มันจะไอ้นั่นน่ะ ดินมันเอียงล่ะ ละเอียดเข้าไป มันซึมดิ ทำให้เย็นดิ ได้กี่ถุง 8 12 16 20 20 26 27 28 29 30 32 ถุงละ 10 32 นี่แป๊บเดียวเห็นไหม สร้างรายได้ได้ เวลาว่างค่ะ ไหนเบี้ยผักกล้าผัก งามมากเลย ดูพริกค่ะ พริกเหลืองพัทลุงนี่ ใครผ่านไปผ่านมาอยากได้พริก นี้ขายดี อันนั้นน่าจะเอามาทำพันธุ์ได้แล้วนะ <laughs> พริกยาวๆ เก็บทำพันธุ์ ดอกไอ้นี่สวยจังเลย คอสมอส ขึ้นฉ่ายก็เยอะนี่ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ดูวิธีการทำสบาย ทำแบบสบายสบาย ปลูกง่ายๆค่ะทุกคน วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ